สวัสดี สำบายดี สวัสดีเด้อพี่น้องสู่ผู้สู่คน สวัสดีป้าลุง สวัสดีเอฟซีทุกท่าน เช้านี่ก็ 7 โมงกว่าๆ พี่น้อง ลงมาท่งครับ ก็มาเบิ่งข้าวคือเก่าครับพี่น้อง ก็มื้อวานบ่ได้มาเด้อครับเด้อ มื้อวานบ่ได้มา ก็สิ 2 มื้อมาทีหนึ่งครับ ตอนนี้น้ำคลองเพิ่นก็เริ่มปล่อยมาอีก เริ่มทยอยปล่อยมาเป็นช่วงๆ ครับ แต่บ่ให้ขาดคลองครับพี่น้องนี่ นี่ครับน้ำคลอง น้ำมาจากเขื่อนครับ ตอนนี้น้ำเขื่อนเฮาก็เริ่มหลายขึ้นมาแล้วก็ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์พี่น้อง มาตรฐานเพิ่นก็สิเก็บอยู่เป็น 80-90 เปอร์เซ็นต์ ถ้าหลายเกินกว่านั้นก็ประมาณ 100 เปอร์เซ็นต์เพิ่นสิเก็บไว้ ถ้าน้ำ 70-80 เปอร์เซ็นต์นี่ก็ช่วงนาปังก็พี่น้องเฮาก็ได้เฮ็ดนาปัง แต่ต่ำกว่านั้นก็ ต่ำกว่า 60 ลงมาก็คือบ่ได้เฮ็ดครับ พ่อใหญ่จอยก็เริ่มปล่อยน้ำลงนาแล้วหลังจากหว่านปุ๋ย ก็ 7 โมงกว่าๆ เด้อพี่น้องเด้อ น้ำในคลองก็ไหลหลวดๆ อยู่ครับ นี่ครับ ฝนก็ตกอยู่ครับ มื้อก่อนนี่ก็บ่แฮงครับ ตกคราวเดียว บ่พอได้น้ำครับ ที่เฮาได้น้ำก็ได้น้ำคลองเด้อครับเด้อ เฮาได้น้ำเขื่อนเด้อ เข้านา ตอนนี้ก็ลงมาถึงไฮ่ถึงนาแล้วพี่น้อง ก็ดีหน่อยหนึ่งครับ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาฝั่งไทยเฮา ปีนี้ก็รัฐบาลเพิ่นก็ซอยอยู่ครับ ไร่ละ 1,000 ซอยค่าลงทุน ไร่ละ 1,000 บาท ก็สิเข้าวันที่ ส่วนหนึ่งก็สิเข้าวันที่ 18 นี่ครับ แต่เข้ามาแล้วก็หลายจังหวัดหลายอำเภอเข้ามาแล้วก็ได้มาแล้วก็มี อีกงวดหนึ่งก็วันที่ 18 นี่ครับ ทางธนาคาร ธ.ก.ส. เพิ่นก็สิสั่งจ่ายไร่ละ 1,000 บาท รัฐบาลเพิ่นซอยเหลือพี่น้อง ก็สิบ่คือประเทศอื่นนะครับเด้อ ประเทศไทยเฮา ก็ถือว่าดีอยู่ครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ก็มีทางรัฐเพิ่นซอยอยู่ อีกมื้อสองมื้อก็สิลงมาตัดหญ้าอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อ หญ้าเริ่มหลายครับ หญ้าทางย่างเริ่มหลายแล้ว ปีนี้บ่ได้ใส่รอบเด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้บ่ได้ดักรอบ เพราะว่าปลามันบ่หลายครับ แต่แม่นคู่ปีใส่นี่ก็เต็มเลยครับนี่ ปลาในรอบนี่ น้ำคลองนี่ครับ ว่าใส่ลงไปนี่ โอ้ย มายามยามมื้อเช้านี่ ดิ้นปัวปะปัวปะตามรอบครับ ปีนี้ปลามันเงียบพี่น้อง ถ้ามาใส่ก็ได้อยู่อีปูครับ อีปูนาได้อยู่ถ้ามาใส่ อีปูนานี่ก็มาใส่ทุกปีก็ได้เช้าละถังสีได้พี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเด้อครับเด้อ บ่ได้โม้ครับ เช้าละถังสีเด้อครับ อีปู ถ้ามาใส่คลองนี่ครับนี่ ถ้าเฮามาใส่รอบคลองนี่ เช้าละถังสีอีหลีพี่น้อง บ่ได้เว้า บ่ได้โม้ครับ เรื่องจริง เฮาก็เอาไปขาย ก็มีพี่มีน้องเฮารับซื้ออยู่ เช้านี้ครึ้มคือฝนสิตกครับ ก็ครึ้มบางหม่องก็สีจางๆ หน่อยนึง ก็คือฝนสิตกนี่พี่น้อง มึงดูพี่น้อง นี่คือฝนสิตก เป็นเมฆต่ำๆ ไหลมา ก็สิลงมาเบิ่งข้าวคือเก่านะพี่น้อง บ่ได้ไปไส เพราะว่าสองมื้อเฮามาเทื่อนึง บางทีก็มื้อต่อมื้อ นี่แหละครับ หญ้าแปลงนี่ก็ถือว่าบ่ทันได้ยาว หลังจากหว่านปุ๋ยแล้วข้าวก็สิเริ่มเขียวขึ้นจักหน่อยครับ ช่วง 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ที่แล้วมาก็ข้าวเป็นเหลืองๆ ครับ ใบแดงๆ เหลืองๆ ครับพี่น้อง มันบ่เขียวหมดคือทุกปี เพราะว่าข้าวเพิ่นข้าวโตพี่น้องแม่นเบิด เป็นนำฝนฟ้าอากาศ เป็นนำดินบ่พี่น้อง ส่วนมากก็เป็นนำฝนฟ้าอากาศ ถ้าฝนฟ้าอากาศบ่ต่อเนื่องนี่ก็ ตกบ่ต่อเนื่องนี่ ข้าวก็ความสมบูรณ์ก็บ่เพียงพอ เพราะว่ามัน ถ้าฝนเร่งอยู่เรื่อยๆ น้ำท่วมท่งท่วมท่านี่ก็ น้ำในไฮ่ในนามันก็สิเย็น แต่มีเพลี้ยมีหยังมันก็สิตกลงสู่น้ำ แล้วก็สิระบายไหลออก ฝนตกนำๆ นี่เพลี้ยจับใบข้าวใบน้ำมันก็ตกลงเด้อพี่น้อง ถ้าฝนบ่ค่อยตกได้ น้ำข้าวมันก็สิเหลือง เขียวก็บ่เขียวหลาย มันเป็นวัฏจักรพี่น้อง หลังจากหว่านปุ๋ยแล้วก็ลงมานาคือเก่าเด้อครับเด้อพี่น้อง เถียงนาน้อยคอยรักครับ ทุกวันนี้เฮ็ดนากำไรน้อยแล้วพี่น้องเด้อ เฮ็ดแค่พอกินนิดๆ น้อยๆ ก็พอ เหลือหั่นก็ขายพอได้ค่าปุ๋ยค่ารถเกี่ยวครับ โอ้ ราคาข้าวมันตกต่ำพี่น้อง พ่อใหญ่จ่อยลงมากั้นน้ำอีก เพิ่นสิเอาเข้านาเพิ่น เข้านาพ่อใหญ่จ่อยก็กำลังงามกำลังเขียว หลังจากหว่านปุ๋ยแล้ว ทางนี้ก็นาผู้ข้านี่ก็หว่านปุ๋ยแล้วได้ 3 มื้อ 4 มื้อแล้ว ข้าวเริ่มสวยเริ่มกลมแล้วพี่น้องเอ้ย ถือว่าหว่านปุ๋ยซ้าจักหน่อยปีนี้ ปีนี้ปลาก็บ่หลาย แต่เป็นทุกปีในคลองนี่ปลานี่แตกยาวๆ เด้อพี่น้อง บ่ว่าปลาซิว ปลาขาว ปลาค่อ ปลาดุก ในคลอง แต่เป็นทุกปีนี่ในคลองนี่ครับนี่ ปลาสิแตกยาวๆ เลยครับ บ่อนตุ๊บตับตุ๊บตับ แต่ปีนี้ก็เงียบเด้ครับ ฝนตกหลากหลา น้ำบ่ล้นท่งครับ มันก็เลยเงียบพี่น้อง แต่ฝนมาตั้งหัวปี ปลาขึ้นท่ง ช่วงเฮาเริ่มหว่านข้าวนี่ปลาก็สิหลาย ปีนี้บ่มีปลาพี่น้อง ปลาน้อย เพราะว่าเดือนกันยาตุลานี่ ข้าวเริ่มเป็นสาวเป็นหยังนี่ก็เริ่มสิมานสิหยังนี่ เพราะว่ามันเป็นหน้าปลาสิลงแล้วพี่น้อง ปลาสิอวยแล้ว เพราะว่าปลานี่มันฮู้ดีกว่าเฮาเด้พี่น้อง ฮู้นำดินฟ้าอากาศ ฝนฟ้าอากาศ ฮู้นำน้ำว่าน้ำไปน้ำมาแบบใด สิขึ้นหรือสิลงมันฮู้จัก ก็ลงมานาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เข้าเมืองน้ำคือเก่าครับ ชีวิตชาวนา ข้าวก็เป็นแดงๆ เดิงๆ พี่น้อง ก็ปล่อยมันครับ ดูแลบ่ไหวจักสิเฮ็ดหยัง นี่ครับ เป็นแดงๆ เดิงๆ จักเฮาสิเฮ็ดแนวใดนะ ก็ปล่อยมันเลย หนูก็มาย่องเรื่อยเลยพี่น้อง หนูก็มาย่องมากัด มึงดู หนูมาเฮ็ดฮังมากัด เดิ่นนี่เป็นแดงเลยพี่น้อง ข้าวนี่ ฮอยหนูกัดพร้อม จักสิเฮ็ดหยังแหน่ เฮาก็ ปีนี้มันเป็นนำปีครับพี่น้อง เป็นแดงๆ เดิงๆ ก็ปล่อยมันเลยล่ะพี่น้อง จักสิเอาหยังมาฉีดมาคุม โรคใบแห้งใบแดง ก็สิไปเบิ่งในรายการป้องกันก่อนพี่น้อง จั่งสิ อาจสิมาคุมจักหน่อยก็ได้ พ่นจักหน่อยนี่ครับ มันเป็นแดงๆ เหลืองๆ นี่ งงเลยพี่น้องนี่ ข้าวนี่ เป็นแนวใด มามื้อหนึ่งเป็นแนวหนึ่ง มามื้อหนึ่งเป็นแนวหนึ่งนี่พี่น้อง นี่ครับ แดงๆ นี่ ข้าวก็เป็นใบแดงๆ พี่น้อง ข้าวในนาเป็นใบแดงๆ พี่น้อง ปลายแดง สิแก้แนวใดปัญหาพี่น้องเอ้ย หว่านปุ๋ยได้ 3-4 มื้อแล้วครับ มันเป็นใบเหลืองๆ แดงๆ พี่น้องนี่ แนมๆ เห็นบ่ครับนี่ หว่านปุ๋ยแล้วบ่ทันได้ฟื้นอยู่ครับ ปัญหาเกิดจากหยังพี่น้อง ถ้าเป็นทุกปีหว่านปุ๋ย 3 มื้อนี่กับ 4 มื้อนี่ข้าวสิเขียวเลยครับ ปีนี้ยังเป็นใบแดงๆ เหลืองๆ ทั่วนาอยู่ครับ แก้ปัญหาแนวใดพี่น้อง พ่นฮอร์โมนบ่พี่น้อง ฆ่าเชื้อราบ่ ลงทุนหลายมันก็บ่ไหวพี่น้องเอ้ย ก็สิปล่อยธรรมชาติมันเลยตั๊ว พอลงทุนหลายก็บ่ไหว มันเป็นใบเหลืองๆ แดงๆ เป็นใบตายๆ ปลายพี่น้อง ข้าวมันเป็นหยัง แต่ก็งงอยู่ครับ มันเป็นเหลืองๆ แดงๆ ใบมันกอง แดงปลาย บ่ว่าข้าวเพิ่นข้าวโตก็เป็นคือกัน แต่บางท่านก็เป็นน้อย บางคนก็เป็นหลาย สิเอาฮอร์โมนหยังมาพ่นพี่น้อง เอายาหยังมาแก้ใบแดง โรคใบแดงใบแห้ง โรคใบแห้งใบแดงนี่เอายาหยังมาแก้พี่น้อง ปีนี้มันตั้งเป็นเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา บ่ว่าเพิ่นว่าโตเว้าเสียงเดียวกัน เป็นใบแห้งใบแดง มึงดูพี่น้องนั่นครับ ทางอื่นเป็นบ่ครับ ใบบ่ได้เขียว บ่ได้คือทุกปี แต่เป็นทุกปีนี่ข้าวสิเขียวอย่างเดียวเลย สิบ่มีใบแห้งใบแดงพี่น้อง งงอยู่ครับพี่น้อง งงแฮง จักสิแก้ปัญหาแนวใดพี่น้อง เกิดจากหยังพี่น้องก็บ่ฮู้สาเหตุเด้อครับเด้อ ใบแห้งใบแดงใบเหลืองนี่ครับ เกิดจากหยังพี่น้อง เอฟซีทุกท่านฮู้จักซอยคอมเมนต์มาหน่อยเด้อครับเด้อ ว่าข้าวเป็นใบแดงใบแห้งนี่เป็นโรคหยังครับ ก็เป็นหมดคู่ท่งนะครับ บ่ว่านาเพิ่นนาโตครับพี่น้อง เป็นเบิด แต่ว่าสิแก้ปัญหาแนวใดพี่น้อง ลงมาเห็นแล้วก็บางมื้อก็ทรงสีเขียว บัดมามื้อนี้ทรงเป็นเหลืองๆ ใบแหมๆ ก็มีบางหม่องพี่น้อง ปีนี้บ่เข้าใจเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดนายากลำบากปีนี้พี่น้อง แต่เป็นทุกปีข้าวงามขนาดนี้ก็รับรองว่ารับหมากรับผลนี่เต็มพิกัดเลย ปีนี้ก็เป็นข้าวงามอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันเป็นใบแดงๆ เหลืองๆ ปลายครับ ก็งงอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เห็นเขาเจ้าคอมเมนต์มาทางอุดรก็เป็นใบเหลืองๆ แดงๆ นี่แหละครับ ฝนฟ้าอากาศ อากาศมันพาไปพี่น้อง เฮ็ดนา ขึ้นมาทางนี้ก็นาเขาทรายนี่ นาพ่อใหญ่สายนี่ก็เป็นคือกันนี่ แดงหมดทั้งนาครับนี่ แดงๆ เหลืองๆ ครับ บาง 10 กว่ามื้อครับ ยังเขียวอยู่เด้ครับนี่ บาง 10 กว่ามื้อก็ยังเขียวอยู่ครับ นี่เป็นจั่งใดจั่งใบเหลืองเหลืองลงพี่น้อง มึงดูนี่ เหลืองๆ แดงๆ พี่น้อง ปีนี้ก็เป็นแนวนี้ ปีนี้พี่น้องเฮาสิขาดทุนหลายอยู่ครับนี่ นี่ครับ เป็นดอกใบแดงๆ เหลืองๆ นี่ครับ แก้ปัญหาแนวใดพี่น้อง ถ้าจะหว่านโพลีดานก็หว่านบ่ได้พี่น้อง เพราะว่ามันล้าแล้ว เพราะโพลีดานนี่มันเป็นสารดูดซึมเด้พี่น้อง สารดูดซึม เพราะว่าน้ำโดนจั่งสิจืดพี่น้อง หลายเดือนสิจืด เมื่อวานตอนนี้บ่ได้ เพราะว่าข้าวมันมาสิถอกแล้ว คลิปนี้บ่มีหยังหลายเลยพี่น้องเด้อ ลงมาเบิ่งข้าวครับ ก็ปล่อยธรรมชาติเลยพี่น้อง ปล่อยไปธรรมชาติเลยครับ ได้ส่ำใดก็เอาละ บ่ต้องซีเรียสมันพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเลยพี่น้องเด้อที่เข้ามาเบิ่ง ทางอื่นเป็นบ่น้อ อุบล ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ เขาเป็นใบแดงๆ เหลืองๆ บ่น้อ แต่เป็นแดงๆ ใบแดงๆ เหลืองๆ ก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ แก้ปัญหาแนวใดครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาชมมาเบิ่ง เบิ่งกันไป ดูแลกันไปครับ เฮาเกิดเป็นมนุษย์ร่วมชาติต้องดูแลกัน ไปแล้วครับ